โอลิเวอร์ผู้จัดละครแม่โขงเคลียร์ชัดฉากที่กำลังเป็นประเด็นร้อนในโซเชียล กลายเป็นฉากที่ทำหลายคนพูดถึงอย่างมากสำหรับฉากที่พระเอกมิกทองระยะใช้เชือกจับพญานาค สร้างความฮือฮาและหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเชือกเส้นแค่นี้จับพญานาคได้หรอ ฉากดังกล่าวจึงเกิดเป็นดราม่าขึ้นในโลกโซเชียลทันทีล่าสุดโอลิเวอร์บีเวอร์ผู้จัดละครเรื่องแม่โขงได้ออกมาเปิดใจว่า ผมขออนุญาตบอกก่อนสำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็รู้สึกเอ๊ะฉากนี้มันอะไรมันได้เหรอแปลกจัง คือจริงๆผมให้เกียรติทุกคำติว่าเชือกเส้นแค่นั้นเองเวอร์ไปไหมนั่นพญานาคนะ คือผมขอเล่าก่อนนะว่าตัวพระเอกเขาเป็นคนต่างชาติและโดยตัวเขาไม่ได้มีความเชื่อเรื่องพญานาค มีครั้งหนึ่งพระเอกเคยเจอพญานาคแล้วเขาพยายามไปบอกเพื่อนเขาซึ่งก็คือดราโก้ หลุยเฮส จนเพื่อนเขาบอกว่าหลอนไปเองหรือเปล่าจนพระเอกต้องตอบกับเพื่อนไปว่าได้เดี๋ยวจะจับมาให้ดู แล้วก็จะมีฉากที่พระเอกซ้อมเหวี่ยงเชือกบ่วงบาศอันนี้คือสิ่งที่ผมปูเรื่องไว้แล้ว จนมาถึงฉากจับพญานาคที่ได้ชมกันซึ่งจริงๆตรงนั้นมีอุปกรณ์อื่นๆอีกพวกปืนฉมวก ซึ่งในภาพอาจจะไม่เห็นทั้งหมดแล้วตอนนั้นพระเอกกำลังพันเชือกอยู่ก็เป็นจังหวะที่พญานาโคมาพอดี ทำให้เขาได้ประจันหน้ากับพญานาคและเมื่อพญานาคกำลังจะไปตัวเดฟเขาคว้าอะไรได้ เขาก็รีบคว้าเพื่อจะจับพญานาคซึ่งก็คือเชือกที่อยู่ในมือเลยรีบเหวี่ยงบ่วงเชือกใส่อย่างที่เห็น ผมต้องกราบขออภัยสำหรับฉากนี้ด้วยในครั้งหน้าถ้ามีโอกาสผมจะตรึกตรองให้มากกว่านี้ โดยเจตนาของฉากนี้ผมต้องการโชว์ฉาก CG ที่เป็นพญานาคอยู่ในน้ำมากๆเลย อยากให้ดูองค์รวมของเรื่องนี้ว่าผมมีความตั้งใจและที่สำคัญผมอยากให้ดู CG เพราะเป็นงานที่เราตั้งใจอยากให้ลองเปิดใจดูเรื่องราวต่างๆในละคร และตัวบทประพันธ์เป็นอะไรที่เราไม่ขยับหรือเติมแต่งจนเกินเหตุ ทุกครั้งที่เติมเรื่องขึ้นมาผมมีการปรึกษาคนเขียนบทรวมถึงคุณอาปองพลอดิเรกสาร ที่เป็นเจ้าของบทประพันธ์ด้วยฉากที่เป็นไวรัลคุณอาก็ไม่ได้บอกอะไรคุณอาชมเรื่อง CG ใต้น้ำว่าสวยมาก ผมอยากให้ทุกคนดูความตั้งใจตรงนั้นซึ่งทั้งหมดต้องขอบคุณทีมทำ CG เพราะเรื่องนี้ได้รับคำชมเรื่อง CG ค่อนข้างเยอะ อย่างฉากที่เพิ่งผ่านมาเป็นฉากพระนางมิกกับเปรี้ยวอยู่กับหิ่งห้อยมีหลายคนชมว่าสวย เหมือนจริงมากต้องบอกว่าหิ่งห้อยในฉากก็เป็น CG ครับอันนี้ต้องชื่นชมทีมทำ CG จริง ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูละครผมอยากให้ดูถ้าได้ดูละครเรื่องนี้แล้วได้ดูที่มาที่ไปของละครที่ผมวางไว้ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนคิดในครั้งแรกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน ทั้งนี้ผมเคารพในสิทธิความคิดเห็นของทุกคน หลังจากนี้จะมีฉากที่ต้องเล่นกับ CG อีกเยอะเลยครับ การปรากฏตัวของพญานาคที่จะมีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ในช่วงท้ายที่แอบสปอยให้นิดหนึ่ง ไม่ได้มีพญานาคแค่องค์เดียวอันนี้ต้องติดตามให้ดี ข้อมูล ดารา7ขีดล่างพันทิป